ไม่ต้องเข้ามา
ผู้ชายมาพายเรือที่ผู้หญิง
รองเท้าเรามันจะไม่เหี่ยใช่ไหม
ผู้ชายใครผู้ชายผู้ชายเนี่ยพายเรือ
ครับผม
อ๋อพี่เจไปด้านหลังครับ พี่เจอย่าให้ล่วงนะเราเพิ่งขึ้น อายเขา
พี่เล็กไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชายนั่งหลังนะคะผู้ชาย
พี่ครับเดี๋ยวพี่
ผู้ชายนั่ง
พี่ครับเดี๋ยวพี่ด้านหลังคือไม่นั่งตรงขอบสีดำพี่
พี่ด้านหลังนั่งไปขอบ
อะไรนะครับขอบสีดำพี่
อันเราด้านหน้าไม่ใช่เหรอ
นั่ง ซัก นั่งตรงขอบสีดำ
อันนี้พี่มากับชุด
เนี่ยแหละค่ะตามกันมานี่แหละค่ะข้างหลัง
พี่เอาขาไป
พี่นั่งแบบเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ขาตรง
เรือเรานี่เป็นเรือที่เข้าใจอะไรกันยากมากแต่ละคน
เรือเราไม่มีเหล้านะ
พี่ครับเดี๋ยวพี่ด้านหลังขึ้นมานั่งตรงขอบสีดำพี่นั่งแบบนั้น
ไม่มี
จะมันยากเนาะ
พี่ถูกคนกลางไม่ต้องพี่
คนกลางไม่ต้อง
เอาคนกลางไม่ต้องเราก็วุ่นวายมากเลยคนกลางอะวุ่นวายกับคนอื่น
พี่บอกให้นั่ง
แล้วเราแยกผัวแยกเมียเขามาด้วยนะ
ไม่รู้ผัวใครเมียใครก็ไม่รู้
จับขึ้นมาก่อนเรา เน้นไปหากันนะ
ผู้ชายลากมาก่อน
พี่เจบังคับดีๆนะ
ไปค่ะคุณหญิงอีซอยจะพาไปค่ะ
เดี๋ยวผู้ชายเขาก็บังคับให้เราอีกเนี่ยคนเนี้ย
เอาไป
อ๋อ
พี่ครับเดี๋ยววิธีจับไม้พายนะพี่จับแบบนี้นะครับ
เธอเราเหมือนแม่ปลา
ดูเขาจับยังไงดูเขาเราไม่ได้พายพี่เล็ก
อืม
มือไม่พายแล้วก็เท้าอย่าเอาล้าน้ำนะ
ทำงี้ได้ไหมคะ
ไหนคะ
ทำงี้ได้ไหมคะ
อันนั้นผัวอันนั้นผัวหัวอันนั้นผัวหัวผัวผัวผัวหัว บอกแล้วคนเขมรผู้ไทยย่อมพลาด ไปน้ำเร็ว
ไม่มีใครถ่ายรูปก่อนเหรอถ่ายรูปมาพี่เล็ก ไม่มีใครถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยวกดเอาไว้ก็ได้ ลำนั้นคือไปไหนกันน่ะ
ได้เลยค่ะบอกหัวเหลืองๆฟาดมันเลยค่ะ
อ้าว
โอ้ดีนะที่เราดีนะเราเลือกแดง เราแดงกับเขียวรอดไปไอ้หัวเหลืองๆฟาดเลยก็ว่า
โอ้ยเปลี่ยนสีก็ไม่ทันอ๋อพี่
สู้เขานะกล้วย กล้วยสู้เขาลูก เอ้ย พี่เจ อย่าไปแกล้งเขาเอาอีกเอาอีก
อะไรเอ๊ะพี่เล็กหนียังไงเอ๊ะบอกให้เอาอีกเนี่ยเอ๊ะอ่านใช้มองมาจ้า
จ้า
เอาไปนั่งคู่กันไป
พี่กบพวกกันน้ำแต่หน้าหนูไม่กัน มันยื้อเลยค่ะ
หน้าเขาลืมซื้อแบบกันน้ำมาค่ะ
กบพวกกันน้ำค่ะแต่หน้าหนูไม่กันมันยื้อแล้วค่ะมันยื้อแล้วค่ะ
มันยื้อ
แล้ว
ภาษาอะไรอ่ะ
อุ้ยมันยื้อมันยาเคยกินสังขยาบอ
อ๋อมันยื้อมันหยา
ถ้าเจอเชือกหรือกิ่งไผ่ห้ามจับแล้วพี่ให้ก้มหัวลงนะครับ
พี่เล็กโหน
แล้วก้มได้ไปเจออย่างอื่นเหรอคะ
ก็จับ
ก็จับได้เลย
ของตัวเองหรือเปล่าถ้าไม่ใช่อย่างอื่นที่ห้อยละคะจับได้ไหมขอจับได้ไหมคะห้อย
น่ากลัวมากคู่ผัวเมียคู่นี้น่ากลัวมาก
อันนี้รักกันแบบกันเลย
โอ้
เรื่องเขาเราหมวน เออ
น่าจะสนุกอยู่ลำเดียว
เออ
อย่าคว่ำก่อนเขาเด้ออายเขา
หนุนมังว่า
บังคับดีๆเด้อ
เธอสาดน้ำใส่เขาสิ
เธออย่าไปทำเขาเอาอีก
เธออย่าไปทำเขาเอาเองเอาเอง
โอ้ยอย่าไปแกล้งเขา ก็ถาดพี่ใช่ไหม
เหมือนจะโดนกันเองนะ เราที่เราแกล้งกันเองทำไมใส่เกงในมาแล้วเปียก
อ้าว
เอา มันมีปัญหามีแต่ใต้สะดือเลย
ระวังอะไรอุ่นๆจะไหลนะ
เอ้ย จะฉี่จะเฉอแกล้งลงหน้าเด้อ
ไม่ฉี่ค่ะเนี่ยหนูก็จะห้อยลง
เรือร้อยพี่ อ่ะพี่เอาพี่ดูเอฟเฟกต์นะพี่สอง
อ๋อโอเค
ดูเอฟเฟกต์พี่ พี่อยากดูเอฟเฟกต์นะพี่
พี่เล็กเชิญผู้ชายขึ้นเรือมา
ผู้ชายไหนล่ะ
อ่ะพี่พายพร้อมกันเลยครับ
มาพร้อมกันค่ะ
พายพร้อมกัน
อ๋อ ยังมั่วซั่วที่เป่งเลย
ผมไม่
ไปด้วยกันนะจ๊ะเรือยังว่างนะจ๊ะ บอกเลย
ไปด้วยกันกันเรือยังว่างนะคะ
เรือว่างค่ะเรือ
ว้ายผู้ชายสาดน้ำอ่ะ ผู้ชายสาดน้ำอุ้ยเรือแน่นอ่ะ เรือแน่นมากเลย
เรือแน่นโอ้ยถึงว่า
ไปไหนคะ ยังไม่อยากไปเลยค่ะ หนูยังไม่อยากไปไหนเลยเนาะพี่เจเนาะ
ลงไหมพี่
เราเอาผู้ชายลงแล้วเอาคนอื่นขึ้น
เตะ
เอาโดนแล้ว ลำนั้นโดนแล้ว ลำเรา
ส่วนลุงเล็กนะครับ
เอาแต่ปลาโค้ไงเลยเด้อ
เรา
ถ้าเราก้มแล้วต้องได้ปลาโค้ไง
มันมีแต่อันหน่อยๆไม่เอา มีแต่ปลารดโข
ปลารดโคกเป็นว่า
เก็บไว้ไหมพี่
เร็วๆค่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เอาสู้ๆการตะลองกัน2
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ปีสู้ๆ
พายพี่พายเรือเลยครับพายเรือ
อีกที
โอ้ย
พี่เจ็บจริงเหรอ
เธอมันเป็นการแสดงเธอมันเป็นคอนเทนต์
มันเป็นคอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์เธอ
เราดูตัวเองก่อนพี่
เราโอ้ยเรา
โอ้
คอนเทนต์แบบนี้ไม่เอาบอกเมียไป
คอนเทนต์คอนเทนต์
มันเป็นคอนเทนต์เด้อ
เป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์
ใส่ดังปักเลยมันเป็นคอนเทนต์เด้อ
คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์ที่เกียรตินา
เหมือนความอัดอั้นที่คบกันมาตั้งนานอ่ะ
เดี๋ยวหมวกแตกบอกให้พายปุ๊บ
เถื่อนมากเรือลำนี้ ว้าว น่ากลัว น่ากลัวจังเลยตัวเล็ก
อ่ะพี่พายเลยพี่พายพร้อมกันเลยครับ
เราเนี่ยเรา ก็รักเรือเขาอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปก๊อปให้นะคะ
พี่อย่าไปรังแกเขา เขารังแกหนู
แต่วันนี้เขาคือแซงเขาไปแล้ว เพื่อ
โอ๊ยกลัวเปียกอะอย่าทำแบบนี้
มายืมมาแล้วค่ะ พี่คิวเอาพี่เล็กไปไหมพี่เล็กพูดไม่หยุดเลยเนี่ย
สู้ๆคณะลำนั้นน่ะ
ไม่เปียก มาถึงเปียกเลย
เราไปไหนมาเนี่ยเราอะทำไมเปียกกว่าชาวบ้านชาวช่อง เขาคือแห่งกริบ
โอ้ยทำเป็นรักกันเนาะมันเรือติดกงติดกัน
เดี๋ยวโดนอีกตุบหนึ่งคอนเทนต์โดนอีกตุบหนึ่งอย่าไปเซียวหลาย มันเจ็บจริงดิ นี่ก็ขยันเซล
ขอโทษค่ะ
ขยันเซลไม่เกรงใจไม้พายเขาเลย
อ๋อขอโทษนะคะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวถามให้
เธอตรวจลอตเตอรี่นี้เราถูกรางวัลที่สองหรือเปล่า
ตอนนั่งล่องแก่ง
มา
แล้วก็ข้ามขี่ม้า
เขามีเขาห้ามสีกันเห็นมัน
เขาบอกห้ามสีกันห้ามโกนขนตาห้ามขี่ม้าวันนี้
ห้ามขยมกึกกึกมาได้นะ
จะกุ๊บจะกุ๊บจะกุ๊บ
ห้าม
ก็หมายถึงม้านู่นหรือเปล่า
เองค่ะ เฮ้ยเอาหลอดมาเว้ยไปดูดมาเว้ย
อันนั้นอะไรคะลา อันนั้นหมาเหรอ โอ้ my god
กินไปก่อนเดี๋ยวก็สนุกเอง
ก็เรียกบิ้วบิ้ว
กินไปก่อน
เดี๋ยวสนุกเอง
เบบีเบบี
คนพายสู้ชีวิตมากเลยนะแต่ตอนนี้ชีวิตสู้กลับ พี่
โอ้ยนี่สวยสวย
โอ้
เนี่ยพี่เล็กแบบเหมาะอยู่สอง
อ๋อสไลเดอร์ของเจ้าน้ำขุนด่าน เอ้ยตุ่ม
เอากว้างๆนะเธอสองคนก็ใช่ตัวเล็กๆ
รถหนูปาเจโร่พับเบาะลง
มันน่าสนุกดีนะ
เอาเธออะไรกันตรงนั้น
เอ้า บ้านนู้นก็เป็นอย่างนั้นล่ะ
น้ำหน่อยเดียวไม่ยอมยืนกันขางออย่างเงี้ย
200ครับ กันละ200ครับ
เปิดเพลง
น้ำน้อยเดียวเด้อแต่บน
เธอก็พูดจาได้กระดอกกระเดี้ยมากเลย อาจารย์ครบไหมแล้วอาจารย์ภาษาไทยเราล่ะ
อาจารย์ภาษาไทยหนูไม่ลงน้ำ
โอ้
เพราะแกเห็นแล้วว่า
เราไม่รักแก กาสลอง
บ้านตัวดีนะคืนนี้เจ้าถึกแน่
รางวัลที่7เฮ้ยอย่าลืมหลานฉันเด้อลืมใครก็ได้อย่าลืมหลานฉันเด้อ หลงหลงแหลงแหลงก็ อดตายเลยดิ
ไม่บอกโนโนไม่ได้
ฮัลโหลค่ะพี่หนุ่มต้องการออกโหนกระแสค่ะพี่หนุ่มอยู่ไหนคะเอาไปออกโหนกระแสเลยค่ะ จัดคิวค่ะโหนกระแสว่างวันไหนคะ
ลงมา เรียนดูเบียร์ มันเป็นแค่
เชียร์ด้วย
นี่เหรอเขื่อนขุนด่าน
ท้อมากเลย
สักๆเลยอ่ะ อ๋อ ก็โอเคอ่ะ ทำพื้นดี เดี๋ยวผมก็ขึ้นไปดูห้องก่อน
ตกใจหมด ตกใจ
ยืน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 อย่าไปไหว้ยืนยืน โชคดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่เล็ก
โอ้ค่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
แล้วเจอกันที่บุรี
เดินทางปลอดภัยเด้อ ขึ้นเครื่องก็อย่าเมาหลายสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
เรียนตามลำดับไปตัวใหญ่อยู่ข้างหน้าเอ้ย